สวัสดีค่ะ
ทรงผมแบบสูงวันนี้
อุ้ยว่าอย่างกระจก
สวยอยู่แบบสวย เป็นยังไงบ้างลูกไปถ่าย MV มาเมื่อวาน
ไปถ่าย MV เมื่อวานกับหนูกับเต็มที่ค่ะ กับบันเพลงรอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมแล้วก็พูดเตอร์ก็ไม่ได้ตันแห้งเมื่อยอาจจะไม่คงรู้ก็ได้เพราะว่าบ่ได้นอนซ้ำกัน แล้วก็เต็มที่มากๆ
ขี่รถกลับค่ะอีนิวตันหลับเลยอีนิวตันหลับก่อนครับเพราะว่าอีนิวตัน
คือหมายฟังว่ามือนั่นน่ะอยู่อุบลว่า อยู่อุบลแล้วก็เตอร์ก็ขี่รถมาเองเพราะว่าเตอร์มีธุระไปต่อไปแต่งหน้าต่อแล้วก็เตอร์ก็ขี่ไปหอสกลขี่เองค่ะครับเองบ่ได้นอนบ่ได้อิหยังเลยแล้วก็
เป็นไข่แบบ
แบบเป็นใครไปเนี่ยโอ้แบบ
เรามันตุยไม่ต้อง คอยไปหวานสักคน คอยไข่หนาวขึ้นบักสั้นมันยังเหมือนเสา
วันนี้ถ้ากลับมายาโสวันนี้ก็ขับเองอีก ก็ทั้งหมดแล้วนะคะนอนประมาณ
นั่นก็
2 ชั่วโมงทั้ง2 ชั่วโมง
เบือนอยู่ว่าสัตว์
แบบตุยเอา
แบบทุ่มเท MV นี่ ทุ่มเทมากนะคะ
วันนี้เรามา งานที่ไหนลูก
มางานที่ ชัยภูมินะคะ แก้งคอค่ะพี่น้องวันนี้จ้า
ไอ้
วันนี้น้องเพลงก็มานะครับทุกคนแค่ขาเบิ้ง มันในส่งผมแบบให้โซ่เลยพี่น้อง
เจ้าให้สิเป็นไข่พื้นคือแห่งสิตาย
เมื่อไหร่
เนี่ย
ที่เจ้าเกาเมื่อนั้นนะ
เออแต่ว่าอัน
เป็นพื้น
หมอให้ยาเลยใช่ไหมครับ มันเป็นวิตามินซีแบบดีบ่ขั้นเล็ก ซอขั้นหรอ
ขอบคุณคุณเตอร์แล้วก็พี่เนตันแล้วก็พี่บุญแล้วก็พ่อพิกนะคะเมื่อวานนี้พาน้องเพลงไปถ่าย MV นะคะ แล้วก็ทีมงานแม่จินทุกคนเลยนะคะ แล้วก็พี่บอลพี่คิงนะคะ ทุกคนเลยค่ะ
เหย้าแดดมาใส่มาลูก
แม่ค่ะแดด
ผมว่านี่เมื่อยมาเอาตรง
เอาต้องเมื่อยค่ะ
เมื่อยเนาะมันเบิดมือไหมขนาดว่าบั้งไฟแสนบวกกับผู้มาโดนอย่างน่ะมันแค่อันทายเครื่องมือเนาะ
ไม่เลย มันบ่
3 ถึง 4 5 ชั่วโมงแค่นั้น
มันบ่ปานนี้ไหม
แต่ว่าอันนี้นี่เราเริ่มจากกี่โมงแล้วลูกเราตื่น
เริ่มเราตื่น7 โมง
7 โมง
6 โมงครึ่งอาบน้
เออ อาบน้ำแล้วปุ๊บกะ
ำแม่นค่ะ
แต่งตัวออกมา
แต่งหน้าแต่งตัว
จนมาจะถูกมาแล้วหรือว่า3หรือ2 ทุ่มนี่เนาะ
แม่นค่ะว่า2 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่มโดยประมาณพี่น้องแล้วโอ้น้องเพื่อนแล้วประมาณทุ่มหนึ่งเอาเพื่อนเราว่าทุ่มหนึ่งอ่ะคู่เตอร์อยู่หอด2 ทุ่มแล้วจังเลยขี่รถกลับ
เบิดมือเบิดมืออีค่ะ
เบิดมือเบิดเป็นครับพี่น้องเลย สิบอก แล้วก็รอติดตามนะครับผมทุกคนอยากจะบอกว่า MV นี้อลังการมากนะครับพี่น้องก็คือเปลี่ยนลุคของเพลงไปเลยเพราะว่าในรูปที่ทุกคนเห็นในภาพแต่ละครั้งน้องเพลงก็จะเป็น feel แบบปล่อยผมนะครับแต่รอบนี้น้องเพลง เลือกที่จะเกล้าผมนะครับพี่น้องก็จะเลือกให้น้องเพลงที่จะเกล้าผมกะ เสียงอยู่ว่าสิคือบ่คือ แต่พอลงรูปแล้วผลการตอบรับก็คือดีมากนะครับพี่น้อง
คนกดไลค์ก็
ขอบคุณทุกคน
2-3 หมื่น
คนกดไลค์2-3 หมื่น น้องเพลงว่าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับพี่น้อง
ค่ะสวัสดีพี่น้องชาว
วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ
จังหวัดชัยภูมิสุขุมสุขนค่ะน้องเพลงพิมรดาเสือทองฟินแลนด์ค่ะ
น้องเพลงพิมพ์ระดาห้อยใจบังไฟแสน ผลงานเพลงที่พี่น้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ตอนนี้พุ่งทะยานขึ้นสู่ 25 25 ล้านวิววันนี้
โอ้ สุดยอดเถอะลูก
เออ จาก
พุ่งกระฉูด
พุ่งกระฉูดแล้ว เอา ให้น้องเพลงลงไปทักทายพี่น้องเฮา อีพ่ออีแม่นะครับผม ลงไปทักทายพี่ทักทายน้องของเฮาสะก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงนะครับผม ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ วันนี้ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับคุณแม่ กราบขอบพระคุณท่านรองหนุ่มด้วย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสามหมอของเรา ที่ให้การสนับสนุนในเทศกาลม่วนแก้งคร้อ แก้งคร้อ
เออ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คุณนายป้อมนะคะ ซึ่งเพิ่นเป็น FC ของแสงทองฟินแลนด์ โอ้โธ่ เออ เอาติ๊บให้ลูก มื้อนี้เพิ่นเอาข้าวกับข้าวกับน้ำมาฝากทีมงานแสงทองฟินแลนด์พี่น้องค่ะ มันเป็นแนวแซ่บแซ่บ
ครับผม
กินอิ่มท้องดี
กินอิ่มท้อง เจ้าอิ่มบ่แม่
บ่อิ่มเนี่ย ใครลืมอยู่
อิ่มหลาย มื้อนี้เขามีบัตร มีหลายบัตร หลายใบ หลายโซน
หลายโซน ป๊าดโธ่
เออ
แบ่งเป็นโซน
โซนทางนี้เป็นโซน เขาเรียกว่าเป็นโต๊ะนั่ง
เป็นโต๊ะนั่ง
ก็ว่าได้ เออ นะครับผม โต๊ะละ 1,000 บาท นั่งได้สี่ท่าน พร้อมด้วยรับเครื่องดื่มตราช้างอีกหกกระป๋อง เออ ทางนี้ บัตร 150 บาท บัตรยืน บัตรนั่ง บัตรนอน บัตรแล่นอยู่นี่เบิดได้แม่
เฮ้ย อยู่ฝั่งทางนี้
ทางนี้สิ VIP ได้จักหน่อยแม่นบ่อีแม่ เหยียดขาก็สำบายเพิ่นว่า อุ้ย แล้วก็สิแล่น
ลางคนอีแม่เพิ่นมาฮอด
เออ
มาตะเวนหลาย
มาตะเวน
ห่อข้าวห่อน้ำ
ห่อข้าวห่อน้ำมากินอ้างหมอลำอยู่หน้าฮ้าน
เออ ลางคนเอาลูกเอาหลานมานอนถ่า เออ อุ้ย จะเป็นดีใจหลาย
ดีใจหลาย ให้สมกับความคิดฮอดคิดถึง เอ้า จัดผลงานเพลงม่วนๆ จากน้องเพลงพิมพ์ลดามอบพี่น้องแก้งคร้อชัยภูมินำกันเบิดสู่ผู้สู่คนครับ